สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเข้าสู่พอดแคสต์โลกของเด็กสมาธิสั้นค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกนะคะสำหรับข้อมูลนะคะ ดีๆที่อาเดียจะมานั่งอ่านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการนะคะ ดูแลลูกๆ ดูแลเด็กๆนะคะ ให้เป็นไปในสิ่งที่เรามุ่งหวังที่จะให้เขาเติบโตไปอย่างดีค่ะสำหรับเรื่องในวันนี้นะคะ อาเดียจะขอมาอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังในเรื่องของสอนไม่ฟังพ่อแม่ต้องเปลี่ยนนะคะคำสอนนะคะอาจไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ถ้ามันมาพร้อมกับอารมณ์โกรธของคุณพ่อคุณแม่ และถ้าลูกนะคะกำลังรู้สึกว่าตัวเองโดนด่า โอกาสที่จะรับฟังเพื่อไปคิดต่อเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าความสนใจของลูกจะไปอยู่ที่อารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เมื่อพ่อแม่โกรธลูกก็ย่อมรู้สึกโกรธคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นกัน เด็กบางคนนะคะ โกรธแล้วเถียง แต่ในขณะที่บางคนนะคะ ไม่กล้าเถียงจึงทำได้เพียงแค่การเก็บกดเอาไว้เท่านั้นเองนะคะ เมื่อความสนใจของลูกมุ่งไปที่อารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่ สมองก็ย่อมไม่เกิดสมาธิ คำสั่งสอนที่มาพร้อมอารมณ์ จึงกลายเป็นไร้คุณค่า ดังนั้นนะคะ พ่อแม่ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ ตอนสั่งสอนลูก ขอให้สงบนิ่งและใจเย็น ตอนพูดกับลูกนะคะ เพราะหากความโกรธไม่ดึงจุดสนใจไปจากสมอง เด็กๆนะคะ จะมีสมาธิเพื่อรับฟังได้ง่ายขึ้น และเมื่อสมองของลูกนะคะ เพ่งความสนใจไปที่เนื้อหาของคำสั่งสอนได้แล้ว พ่อแม่นะคะ ก็ต้องทำเนื้อหานั้นให้มีประโยชน์และตรงประเด็นด้วยนะคะ พ่อแม่นะคะ ต้องมุ่งนะคะ พูดถึงแต่สิ่งที่ลูกควรทำหรือควรเปลี่ยนแปลงให้ชัดเจนนะคะ หยุดบ่นนะคะ หยุดเอาแต่พูดตำหนิสิ่งที่ลูกทำไม่ดีค่ะ และจงหยุดลากเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีของลูกเอามาประจานอีกครั้งหนึ่งด้วย ดังนั้นนะคะ เวลาสั่งสอนลูก พ่อแม่ควรทำดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ ตั้งสติให้ได้ก่อน ถ้ายังมีอารมณ์อยู่ อย่าเพิ่งพูด สองค่ะ สอนสิ่งที่ลูกจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น วิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีคิด สามค่ะ หยุดพูด หยุดพูดแต่สิ่งไม่ดีของลูกนะคะ และหยุดลากอดีตที่ไม่ดีขึ้นมาตำหนิอีกครั้งด้วยนะคะ หรือจำง่ายๆแค่นี้ค่ะ แบบนี้เลย ตั้งสติสอนให้คิดและหยุดซ้ำเติมนะคะ โอเค อาเดียก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ในการดูแลเลี้ยงดูเด็กๆนะคะ ให้เติบโตไปในทิศทางนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวังและเป็นคนดีได้ในอนาคตนะคะ ขอบคุณนะคะ อาเดียต้องขอขอบคุณข้อมูลสาระดีๆ จากเพจคุณหมอเยาวภาเลี้ยงลูกเชิงบวกด้วยนะคะโอเคค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะคะ เป็นอีกหนึ่งบทความที่อาเดียนะคะ นำมาอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ เพื่อที่จะได้มีแนวทางนะคะ ดีๆ มีแนวทางดีๆ ในการที่จะไปเลี้ยงดูดูแลเด็กๆนะคะ ให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพนะคะ และท้ายนี้นะคะ ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ อาเดียฝากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อาเดียด้วยในการนำบทความดีๆมาอ่านนะคะ มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยการนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ ทุกช่องทางที่อาเดียมีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์นะคะ Uncle เอฟ เอ็ม นะคะ เพจนะคะ แฟน แฟนเพจ Facebook โลกของเด็กสมาธิ <laughs> โลกของเด็กสมาธิสั้นค่ะ และก็ช่อง YouTube นะคะ โลกของเด็กสมาธิสั้นเช่นกันค่ะ โลกนะคะ สะกดด้วยลอลิงนะคะ โลกของเด็กสมาธิสั้น โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ อาเดียก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับฟังข้อมูลดีๆจากอาเดียนะคะ แล้วไว้เจอกันใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ